กว่าผมจะอัดคลิปนี้เนี่ยตอนที่ 5 ก็ได้ on air ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขออภัยสำหรับความล่าช้าด้วยครับพอดีเห็นเพื่อนๆคอมเมนต์ถามกันเข้ามาในเกือบทุกคลิปของมหาเวทผนึกมารเลยว่าดูมหาเวทผนึกมารซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 3 แล้วดูไม่รู้เรื่องที่มันเป็นฉากคุยกันระหว่างตัวเทนเกนกับพวกตัวยูจิอะครับผมเขาเนี่ยอยากให้สรุปให้หน่อยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดในตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแบบเรียงให้เข้าใจง่ายคือถึงแม้ในตัวเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีการอธิบายเนื้อหาแบบดูละเอียดแล้วนะครับเอาจริงๆคนอ่านมังงะบางครั้งแม่งยังอ่านข้ามเลยอย่างน้องผมอะยังบอกเลยพี่ผมอ่านไม่จบนะผมอ่านข้ามๆอ่านแบบไวๆตรงนี้เข้าใจได้เพราะมันอัดเนื้อหามาเยอะมากจริงแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ในคลิปนี้รับรองดูรู้เรื่องแน่นอนอธิบายให้แบบเป็นเรียงไทม์ไลน์เลยครับรวมไปถึงจุดสำคัญต่างๆที่เพื่อนต้องจำไว้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่อะไรนะครับเอาว่าถ้าเพื่อนดูคลิปนี้ยังไงก็รู้เรื่องในเนื้อหาจากตอนที่3ที่เพื่อนดูไม่รู้เรื่องอย่างแน่นอนครับแต่ก่อนไปรับชมคลิปกันอยากบอกเพื่อนไว้2ข้อข้อแรกครับในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีบางช่วงบางทีที่ผมพูดไม่ชัดพอดีเพิ่งเปลี่ยนเทใหม่นะครับและเทเนี่ยมันติดลิ้นฮะเวลาพูดแล้วมันรู้สึกแบบอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าพูดไม่ชัดยังไงขออภัยด้วยครับกับอีกข้อนึงครับในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่า NF Streaming แพลตฟอร์มความบันเทิงที่รวมคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบไว้ให้คุณเลือกชมได้ตามใจเริ่มต้นเพียงแค่ 49 บาทก็สนุกได้ทั้งหนังเพลงและรายการต่างๆใช้งานง่ายลื่นไหลทุกอุปกรณ์คุณจะสนุกได้ทุกที่ทุกเวลาครบจบในที่เดียวลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของคุณกับ NF Streaming สิครับจากเนื้อหาในตอนที่ 3 ที่มีการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องกฎของจรดลล้างบางรวมถึงความสำคัญต่างๆนะครับหรือจะเป็นรายละเอียดของกฎที่เปิดมาแบบแวบๆแวมๆเหมือนกะไม่ให้คนดูแม่งดูรู้เรื่องเนี่ยผมได้ลองไปสรุปใจความสำคัญคร่าวๆมาแล้วครับและผมคิดว่ามี7 point หลักสำคัญที่เพื่อนๆควรจะเข้าใจจากเนื้อหาในตอนที่ 3 คือถ้าเพื่อนๆเข้าใจ point หลักสำคัญ 7 ข้อนี้นะครับเพื่อนๆจะดูเนื้อหาในภาคจรดลล้างบางไปจนถึงภาคการต่อสู้ที่ชินจูกุที่เป็นภาคจบของเรื่องรู้เรื่องอย่างแน่นอนครับ point หลักสำคัญที่เพื่อนต้องเข้าใจนะครับเริ่มจากข้อแรกจุดประสงค์ของจรดลล้างบางนั้นคืออะไรทำไมเคนจาคุถึงต้องการหลอมรวมคนญี่ปุ่นเข้ากับเทนเกน คำตอบในข้อนี้นะครับเพิ่งถูกเฉลยมาในช่วงเกือบๆท้ายเรื่องตอนที่เคนจาคุจะต้องต่อสู้กับยูตะและก็ทาคาบะครับคือคำตอบอะพอเพื่อนๆฟังแล้วเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าฮะแค่นี้เองเหรอเพราะคำตอบอะมันคือตัวเคนจาคุแค่อยากรู้ครับว่าถ้าเกิดชาวญี่ปุ่นทำการหลอมรวมกับเทนเกนจะเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตแบบไหนขึ้นมาใช่ครับจุดเริ่มต้นความชิบหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในภาคอุบัติการณ์ชิบูย่ามาจนถึงภาคจบที่เป็นการต่อสู้ที่ชินจูกุนะครับผมเหตุผลง่ายมาจากแค่ความอยากรู้เท่านั้นเองครับมันมาจากสิ่งนี้เลยครับ พอยหลักสำคัญข้อที่2นะครับแล้วทำไมเคนจาคุถึงไม่ทำจรดลล้างบางมาตั้งนานแล้วทำไมถึงเพิ่งมาทำในตอนยุคสมัยของพวกยูจิพวกโกโจล่ะคำตอบคือทำไม่ได้ครับถ้าถามว่าทำไมถึงทำไม่ได้ใช่ไหมครับนี่ก็เพราะว่าตัวเทนเกนกับผู้มีดวงตาริวกันย้ำนะครับว่าผู้มีดวงตาริวกันไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์โกโจนะแต่อาจจะต้องเป็นคนจากตระกูลโกโจเพราะปกติดวงตาริวกันเนี่ยเป็นของที่สืบทอดกันมาในตระกูลโกโจเนาะแล้วก็ร่างหล่อเลี้ยงดวงดาว3สิ่งนี้ครับเชื่อมโยงกันด้วยสิ่งที่เรียกว่ากรรมเก่าซึ่งตัวเคนจาคุเนี่ยเคยลองพยายามที่จะต่อสู้กับผู้ที่มีดวงตาริวกันแล้วนะครับแต่ว่าตัวเคนจาคุนั้นพ่ายแพ้ถึง2ครั้งไปด้วยกันแต่ครั้งที่3เนี่ยน่าจะทำสำเร็จเพราะเขาชิงลงมือจัดการกับคนที่มีดวงตาริกันตั้งแต่แรกเกิดเลยครับแต่กลายว่าสุดท้ายแล้วต่อให้เคนจาคุจะฆ่าผู้มีดวงตาริกันหรือร่างหล่อเลี้ยงดวงดาวในช่วงวัยเยาว์ไปสุดท้าย2สิ่งนี้เนี่ยจะกลับมาจุติใหม่เพราะอย่างที่บอกครับมันเชื่อมโยงกับเทนเกนด้วยคำว่ากรรมเก่าซึ่งตัวเคนจาคุไม่มีความสามารถในการที่จะตัดบ่วงโซ่แห่งกรรมเก่านี้จากทั้ง3ได้และนี่จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมในภาคอุบัติการชิบูย่าตัวเคนจาคุนั้นถึงต้องผนึกอาจารย์โกโจเพราะถ้าเกิดสู้กันตรงๆเคนจาคุสู้อาจารย์โกโจไม่ได้นั่นเองครับพอยต์หลักข้อที่3ก็จะเป็นข้อตรงข้ามกับข้อที่2นะครับแล้วทำไมถึงเพิ่งมาทำเอาป่านนี้ ง่ายๆเลยครับเพราะมันมีคนที่สามารถตัดชะตากรรมกรรมเก่าของตัวเทนเกนผู้ใช้ดวงตาด้วยกันและร่างหล่อเลี้ยงดวงดาวได้นั่นเองและคนคนนั้นก็คือตัวโทจิที่สังหารริโกะผู้เป็นร่างหล่อเลี้ยงดวงดาวของตัวเทนเกนไปในภาคย้อนอดีตของอาจารย์โกโจนั่นเองครับโดยที่ว่าตัวโทจินั้นเป็นเทนโยจูบคุผู้มีข้อผูกมัดสวรรค์ทางกายภาพทำให้ตัวเขาเนี่ยสามารถตัดชะตากรรมนี้ได้แต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับเดี๋ยวเผื่อนเพื่อนเข้าใจผิดคือผู้ที่มีเทนโยจูบคุหรือข้อผูกมัดสวรรค์ทุกคนไม่ใช่ว่าจะมีความสามารถนี้นะครับสาเหตุที่โทจิสามารถทำแบบนั้นได้เนี่ยเพราะข้อผูกมัดสวรรค์ของเขาทำให้ตัวเขาเนี่ยถูกตัดออกจากพลังเวทโดยสิ้นเชิงถ้าเราอ้างอิงจากคำพูดของเจยูกิที่เคยพูดกับตัวเกโทก่อนเกโทแม่งจะเม้งแตกกลายเป็นพระเถื่อนเกลียดพวกลิงอะนะครับเจยูกิเคยบอกไว้ว่าคนเราเนี่ยมีพลังเวททุกคนครับต่อให้อ่อนแอขนาดไหนก็มีพลังเวทซึ่งตัวโทจิเนี่ยเป็นกรณีพิเศษเพราะเขาถูกตัดออกจากสิ่งที่เรียกว่าพลังเวทโดยสมบูรณ์แบบเพราะงั้นมันก็เลยเหมือนมีความสามารถในการตัดโซ่บ่วงแห่งชะตากรรมนี้ด้วยเหมือนกันนั่นเองครับพอยต์หลักสำคัญข้อที่4ความน่ากลัวที่คาดไม่ถึง เพราะตัวเทนเกนเนี่ยไม่ได้ทำการหลอมรวมกับร่างหล่อเลี้ยงดวงดาวทำให้ตัวพี่แกเนี่ยเกิดการวิวัฒนาการจนกลายเป็นสิ่งที่มีความคล้ายคลึงกับคำสาปครับซึ่งตัวเคนจาคุเนี่ยน่าจะคาดเดาเรื่องนี้ไว้แล้วว่าตัวเทนเกนจะวิวัฒนาการไปแบบนั้นจึงทำการย้ายร่างจากร่างแม่ของยูจิไปอยู่ในร่างของเกโทที่ถูกอาจารย์โกโจสังหารไปในเหตุการณ์ขบวนร้อยอสูรเพื่อหวังที่จะเอาอาคมควบคุมวิญญาณคำสาปมาควบคุมเทนเกนอีกทีนั่นเองครับเรียกว่ามันเป็นช่วงตกกระไดพลอยโจรก็ได้ครับเพราะมันเป็นเรื่องที่ตัวเคนจาคุเองก็ไม่ได้คาดการไว้ขนาดนั้นว่าจะมีผู้ที่สามารถตัดห่วงโซ่แห่งชะตากรรมอย่างโทจิปรากฏตัวขึ้นหรือมีเด็กที่มีอาคมในการควบคุมวิญญาณคำสาปอย่างเกโทปรากฏตัวขึ้นหรือจะเป็นการมีวิญญาณคำสาปที่มีความสามารถในการแปรเปลี่ยนสิ่งต่างๆอย่างไอเด็กเปรถมาฮิโตะปรากฏตัวมาอีกคือถึงแม้ในตัวเนื้อเรื่องหลักจะไม่ได้บอกชัดเจนแต่เราอ้างอิงจากคำพูดของตัวเคนจาคุในช่วงที่พี่แกทำการดูดกลืนมาฮิโตะไปแล้ว มาฮิโตะเนี่ยนับว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะครับที่ทำให้คำสัญญาหรือข้อผูกมัดที่ตัวเคนจาคุทำไว้กับนักอาคมในตั้งแต่ยุคอดีตตั้งแต่ 1,000 ปีก่อนไล่ลงมาเรื่อยๆเนี่ยสามารถสำลิดผลได้จากการใช้มุยเทนเป็นของมาฮิโตะเนี่ยแหละครับเพราะงั้นจาก 3 สิ่งที่ผมได้พูดมานี้ไม่ว่าจะเป็นตัวโทจิเกโทหรือมาฮิโตะก็ล้วนเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้จรดลล้างบางเกิดขึ้นครับพอยหลักสำคัญข้อที่ 5 แล้วทำไมต้องสร้างจรดลล้างบางล่ะในเมื่อเป้าหมายหลักสำคัญเนี่ยคือการหลอมรวมเทนเกนกับชาวญี่ปุ่นแล้วจะมีจรดลล้างบางไปทำไมคำตอบนะครับมันเป็นการอุ่นเครื่องก่อนจะทำการหลอมรวมนั่นเองครับคือต่อให้ตัวเคนจาคุจะมีเงื่อนไขต่างๆตามที่ตัวเองตั้งใจไว้จนครบแล้วก็จริงแต่ถ้าเกิดเขาไม่สร้างจรดลล้างบางขึ้นมาก็ไม่สามารถหลอมรวมเทนเกนกับมนุษย์ชาวญี่ปุ่นได้ครับนั่นก็เพราะว่าพลังเวทที่หล่อเลี้ยงในประเทศเนี่ยมันยังไม่เพียงพอนั่นเองถ้าเกิดพูดให้เพื่อนๆเห็นภาพง่ายๆนะครับเหมือนกับการทำผัดกะเพราแบบเครื่องต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นใบกะเพราหมูสับพริกกระเทียมเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับการหลอมรวมกระทะและไฟที่ร้อนเนี่ยเปรียบเสมือนกับเกมจรดลล้างบางหากไร้ซึ่งไฟและกระทะเราคงไม่สามารถทำผัดกะเพราจานนั้นให้สำเร็จได้แบบสุกพร้อมทานถูกไหมครับเพราะงั้นจรดลล้างบางเนี่ยจึงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นตัวอุ่นเครื่องทำการรวบรวมพลังเวทก่อนที่จะเกิดการหลอมรวมระหว่างตัวเทนเกนและชาวญี่ปุ่นนั่นเองครับเพราะหลักสำคัญข้อที่ 6 หน้าที่ของแต่ละคนของทางฝั่งผู้ใช้คุณไสยมีอะไรกันบ้างหน้าที่หลักเนี่ยแน่นอนครับคือการหยุดยั้งเกมจรดลล้างบางไม่ให้เกิดการหลอมรวมระหว่างคนญี่ปุ่นกับเทนเกนถูกไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการแบ่งหน้าที่กันครับโดยเจยูกิและโจโซจะอยู่ปกป้องเทนเกนจากเคนจาคุเพราะด้วยว่าตัวเคนจาคุไม่ใช่ผู้เล่นเขาจึงอาจจะสามารถทำสิ่งนอกเหนือการเล่นได้หมายความในขณะที่ทุกคนต้องไปนั่งแข่งกันเพื่อจบเกมจรดลล้างบางเคนจาคุอาจจะลอบเข้ามาทำการควบคุมเทนเกนก็ได้เพราะงั้นเลยต้องมีองครักษ์ปกป้องไว้ก็คือเจยูกิกับโจโซนั่นเองครับต่อมาก็คือยูตะหน้าที่ของเขาเนี่ยคือการเข้าร่วมจรดล้างบางก่อนคนอื่นๆเพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตัวเกมให้ได้มากที่สุดเรียกว่าไปหาข้อมูลให้กับเพื่อนๆเพื่อได้เปรียบในการต่อสู้ก็แล้วกันครับต่อมาครับจะเป็นยูจิกับเมงุมิหน้าที่ของพวกเขาเนี่ยคือการตามหารุ่นพี่ฮาคาริให้มาเข้าร่วมในการช่วยเคลียร์เกมจรดลล้างบางครับและหน้าที่สุดท้ายนะครับอันนี้ทุกคนทำร่วมกันยกเว้นคนที่เป็นองครักษ์อย่างเจยูกิและโจโซนั่นคือการปลดผนึกอาจารย์โกโจนั่นเองโดยการตามหาฮานะผู้เล่นที่มีอาคมในการลบล้างอาคมเพราะของที่จะใช้ปลดผนึกอาจารย์โกโจได้อย่างหอกพลิกฟ้าหรือแม้กระทั่งเชือกสีนิลก็โดนอาจารย์โกโจทำลายไปหมดแล้วเพราะงั้นผู้เล่นที่มีชื่อว่าฮานะจึงเปรียบเสมือนกับความหวังสุดท้ายของพวกยูจิในการช่วยปลดผนึกอาจารย์โกโจนั่นเองครับซึ่งนี่ก็คือ point หลักสำคัญทั้ง6ข้อที่ผมได้ทำการสรุปมาจากในตัวเนื้อเรื่องรวมไปถึงเนื้อหาบางส่วนในอนาคตมาให้นะครับเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้รู้เรื่องเนี่ยเพื่อนๆก็จะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอีเวนต์จรดลล้างบางต่อจากนี้ไปครับอันนี้ผมแถมให้หน่อยก็แล้วกันครับ point หลักสำคัญข้อที่ 7 จริงๆก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับนั่นคือกฎของจรดลล้างบางแต่กฎในคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดถึงกฎณช่วงเหตุการณ์ณปัจจุบันตามตัวอนิเมะเท่านั้นยังไม่ได้พูดถึงกฎต่างๆที่ถูกเพิ่มเข้ามาในอนาคตนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าในตัวอนิเมะเนี่ยตัวกฎมันจะถูกแบบแฟบๆทำให้พวกเราไม่รู้เลยครับว่ากฎจริงๆมันคืออะไร คือเนื้อหามันไปไวมากนะครับกฎข้อแรกนะครับผู้เล่นจะต้องทำการปฏิญาณตนเพื่อเข้าร่วมจรดลล้างบางณเขตแดนหรือโคโลนีที่ตนเนี่ยเป็นผู้เลือกภายในระยะเวลา 19 วันนับจากวันที่อาคมตื่นขึ้น ข้อที่ 2 ครับผู้เล่นซึ่งไม่ปฏิบัติตามกฎในข้อก่อนหน้าจะถูกลิบอาคม ซึ่งการลิบอาคมเนี่ยหมายความว่าอาจจะตายก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราลองสังเกตกันดูดีๆไอ้กฎ2ข้อแรกนี้เนี่ยเหมือนเป็นกฎกึ่งบังคับที่ทำให้ผู้เล่นที่พลังอาคมเพิ่งตื่นขึ้นจำเป็นจะต้องเข้าร่วมในเกมจรดล้างบางอย่างทันทีพูดง่ายคือเหมือนเป็นกฎสำหรับผู้เล่นใหม่ครับและสำหรับพวกผู้เล่นเก่าที่มีพลังคุณไสยตั้งแต่แรกไม่ใช่ว่าพลังคุณไสยเพิ่งตื่นขึ้นล่ะจะทำยังไง feel เหมือนพวกยูจิพวกเมงุมิพวกอาจารย์โกโจอะไรแบบนี้ครับมันจะอยู่ในกฎข้อที่3ครับนั่นคือกรณีที่บุคคลซึ่งไม่ใช่ผู้เล่นลุกล้ำเข้าสู่เขตแดนหรือโคโลนีให้ถือว่าบุคคลนั้นเป็นผู้เล่นทันทีรวมถึงต้องทำการปฏิญาณตนเพื่อเข้าร่วมเกมจรดล้างบางด้วยหมายว่าจากกฎข้อที่3นี้นะครับทำให้พวกที่มีอาคมก่อนหน้านี้ก็คือพวกที่อยู่ฝั่งโรงเรียนไสยเวทเนี่ยสามารถกลายเป็นผู้เล่นได้นั่นเองครับอย่างที่บอกไปไอ้กฎ2ข้อแรกอ่ะมันเหมือนเป็นกฎสำหรับคนที่อาคมเพิ่งตื่นแต่คนที่มีอาคมอยู่แล้วเนี่ยก็คือกฎข้อที่3นะครับกฎข้อที่4ครับผู้เล่นจะได้คะแนนต่อเมื่อปิดชีวิตผู้เล่นคนอื่นสำเร็จข้อที่ 5 คะแนนจะถูกคำนวณจากมูลค่าชีวิตของผู้เล่นซึ่งผู้ดูแลหรือ game master กำหนดขึ้นโดยคะแนนเนี่ยจะเป็นไปตามเกณฑ์ดังต่อไปนี้นักอาคมได้5คะแนนและผู้ที่ไม่ใช่นักอาคมคือ1คะแนนพอฟังมาแบบนี้เพื่อนๆจะเห็น gap ช่องว่างอยู่นิดนึงนะครับบอกก่อนมันไม่ใช่ plot hole นะมันคือ gap ช่องว่างจากตัวเนื้อเรื่องเองเนี่ยแหละคือจากกฎข้อนี้เนี่ยหมายความว่าคนที่ไม่มีอาคมเลยหรือมนุษย์ปกติทั่วไปก็สามารถกลายเป็นผู้เล่นถ้าเหยียบเท้าเข้าไปในโคโลนีตามข้อที่3ได้เหมือนกันครับนั่นหมายความว่าการแข่งขันในเกมจรดล้างบางเนี่ยไม่ได้มีแต่เพียงผู้ใช้อาคมแต่เพียงเท่านั้นถ้าเกิดคนที่ไม่มีอาคมเดินเข้าไปในเขตแบบสุ่ม4สุ่ม5ก็ได้กลายเป็นผู้เล่นและเตรียมตัวซีมองเทงได้เหมือนกันครับกฎข้อที่6ครับผู้เล่นที่ทำการสะสมคะแนนได้ครบ100คะแนนโดยไม่รวมคะแนนจากชีวิตของตัวเองจะได้รับสิทธิ์เจรจากับผู้ดูแลหรือ game master เพื่อขอเพิ่มกฎในจรดล้างบางได้1ข้อพูดง่ายๆก็คือใครได้คะแนนครบ100ก่อนก็สามารถเพิ่มกฎเพื่อให้ตัวเกมมันสนุกขึ้นได้ครับกฎข้อที่7ผู้ดูแลหรือ game master ต้องยอมรับกฎตามข้อเบื้องต้นยกเว้นกรณีดังกล่าวส่งผลกระทบต่อการดำรงอยู่ของโจรดลล้างบางอย่างเห็นได้ชัดสำหรับผมนะครับข้อนี้เนี่ยนับว่าเป็นข้อหายนะเลยครับเพราะอย่างที่บอกไปว่ามันจะต้องเป็นกฎที่ไม่ส่งผลต่อโจรดลล้างบางหมายความว่าถ้าเกิดพวกยูจิสะสมได้ครบ100คะแนนก่อนพวกเขาไม่สามารถสร้างกฎให้ตัวเกมมันจบได้นะครับเพราะงั้นโจรดลล้างบางเนี่ยมันจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆสิ่งที่พวกยูจิสามารถทำได้คือสร้างกฎเพื่อเอื้ออำนวยให้กับทางฝั่งของตัวเองแค่นั้นเองครับแต่ว่าตัวเกมไม่สามารถจบได้นะและกฎข้อสุดท้ายกฎข้อที่8นะครับกรณีพบว่าคะแนนของผู้เล่นไม่มีความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงในระยะเวลา19วัน นับจากวันที่เข้าร่วมหรือเริ่มต้นเก็บคะแนน ผู้เล่นคนดังกล่าวจะถูกริบอาคมในทันที ซึ่งเนื้อหาในส่วนนี้เนี่ยก็จะไปอิงจากข้อที่ 2 ว่าการถูกริบอาคมอาจหมายถึงตายก็ได้ครับและนี่ก็คือการสรุป point หลักสำคัญทั้ง 7 ข้อเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอีเวนต์จรดลล้างบาง หวังว่าเพื่อนๆได้รับชมคลิปนี้ไปแล้วจะรู้เรื่องขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ หลังจากรับชมคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าเจอกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่